ฝนตกอีกแล้วเหรอ โอเคเลม แอมโอเคเลมเมกุมินนอนเลย ได้เวลานอนละ โอเคครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่ใน Minecraft The Series แล้ว วันนี้ก็จะไปหาที่พักที่ใหม่นะ แต่ก็ ต้องหาทรัพยากรที่มากกว่านี้นะครับ ก็ ตอนนี้หาว่ายังทำได้หรือเปล่า ก็ผมว่าสำหรับผมคิดว่ายังไม่ได้นะตอนนี้ นี่ โอ้ โอ้จะจมน้ำตายห่าละจะกลัวไหมมีตั้งหลายหัวใจ แต่ก็งงนะตั้งแต่ตอนแรกว่าทำไม มันไม่แค่นี้เหรอ เซ็งเป็ด เอ๊ะตรงนี้ที่แมงมุมมันออกมา มีหรือเปล่า ด่วน ใต้น้ำเห็นสว่างกว่า โอ้มีผีมีผี แล้วควีนยังไม่ได้ใช้ตอนนี้แหละ แล้วนี่ทำอะไรก็ได้กินได้ปะ น่าจะให้เลมกับเมโกมินใช้อ่ะ เออใช่และอีกอย่างหนึ่งคือ ความฝันยังทำไม่เสร็จเลย แรมนะครับแรมยังหาไม่เจอ เรายังหาแรมไม่เจอเพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ พวกดอกตรงนู้นก็ยังไม่มีประโยชน์นะครับตอนนี้ก็ถือว่าอยู่กับเมโกมินพวกนี้ไปก่อน แต่ก็อย่างที่ผมเคยบอกอะ หาเจอเสร็จปุ๊บผมปล่อยไปเลยตามน้ำไปเลย อยากหาที่สร้างทำเลจริงๆแล้ว ตอนนี้ไม่มีที่อันนี้ละโอ้ย คือตอนนี้ไม่มีที่ ที่ใส่ของอะเก็บของสำ อุ๊ย เอ๊ะรอยแยกใช่ไหม มันรอยแยกใช่ไหม มันคือโอ้โห เอาจริงก็กล่าวเรียกว่ารอยแยกนะแต่มันไม่ใช่ อ๋อกลับบ้านอยู่ตรงนู้นโอเค ก็ ผมไม่ได้จำทิศทางที่กลับมาด้วยสิ สรุปคือแถวนี้ไม่มีหมู่บ้านนะครับที่ผมเอามาตามหาก็คือหมู่บ้านนี่แหละ สรุปคือไม่มีหมู่บ้านไม่มีอะไรเลย ไม่เหลืออะไรเลยเหลือแต่หมอนกับรอยยิ้ม เฮ้ย โอ้คิดถึงไอ้แจ้ว่ะไอ้ครีมน้อยครีมจะกินทำไมเล้าไก่ อย่างอื่นให้มีไม่มันไม่กินเล้าไก่ พูดไปมันก็น่าขำว่ะกินทำไมเล้าไก่ ดีใจยิ่งกว่าถูกหวยก็ จะเรียกไงดีใจยิ่งกว่าถูกหวยก็เจอแรมเนี่ย จุ๊บ จุ๊บจุ๊บจุ๊บอันนี้ไม่น่ามีมั้งโอ้โหแล้วโลกนี้มีกี่โลกเนี่ย คืออยากจะตามหาแรมนะอยากจะตามหาแรมนะแต่ อยากรู้เฉยๆว่าโลกมันกว้างเท่าไหร่
Oh my God!
คำถามเดียวเลยโลกมันใหญ่เท่าไหร่กว้างเท่าไหร่และไอ้นั่นคือหาอะไร เอ้า ไอ้ห่า แป๊บหนึ่ง มันมาอยู่ทำไมตรงนี้มันไม่เข้าใจ แป๊บหนึ่ง กูกลับมาอีกครั้งกูเห็นพวกมึงหายนี่กูจะตบหน้ามึงให้ไอ้ห่า เมื่อแต่หมู่บ้านเองมีคิชิเบะโลฮังเปล่า ตอนนี้อยากแลกของมากเลยแต่ไม่มีเพชรไม่มีห่าอะไรเลย ตอนนี้ต้องกลับไปหาเลมนะครับ ซึ่ง ชิปหายแล้วอยู่ตรงนู้นไม่ใช่ตรงนี้ นี่ตรงนี้มั้ง นะ เอ๊ะ ที่กูมาอยู่ตรงไหนกูเจอพวกขี้นี่วะ แล้วนี่คืออะไรมันสามารถเจอไอ้ห่านั่นได้ใช่ไหมไอ้ลูกศรธนูเนี่ย ใช่ไหม ด่วนด่วนเจอได้เปล่าวะ ผมไม่รู้นะ น่าเจอได้แหละ ได้แหละ แป๊บหนึ่ง เอาของมาทิ้งแป๊บหนึ่ง โอเคทุกคนวันนี้ตอนนี้ก็ไปหาเวลาทำไมพวกนี้แล้ว นี่ก็หาฮานูเสร็จแล้วนะนี่หาฮานูเสร็จแล้วซึ่ง คิดลูกควีนผมไม่เกี่ยวนะ คิดลูกควีนผมไม่เกี่ยวนะไอการระเบิดครั้งนี้ ผมว่าผมบอกเลยขอสาบานเลยว่าคิดลูกควีนผมไม่เกี่ยว <laughs> โอ๊ยไม่น่าพูดเลย กลับตอบสนอง โอเค เราได้ฮานูแอโร่มาแล้ว ก็เหลือแค่ เราก็จะได้ ธนู มา2อันเลย เนี่ยแล้วก็อีกอย่างคือจำได้ไหมว่าเราหาหมู่บ้านเจอ หาหมู่บ้านเจอไม่เท่าไหร่นอนกันดีกว่า เราหาหมู่บ้านเจอแล้วนะว่าหมู่บ้านอยู่ข้างบนภูเขาแต่ตอนนี้คือมาได้เวลาออกเดินทาง น่าจะเล็มน่าจะไม่เคยมาด้วยต้อง เรือนี่ทิ้งไปเรือหานี่ทิ้งไปได้เลยเพราะไม่ได้ใช้ละก็ต้องว่ายน้ำไปอย่างเดียว ลืมบอกไป อุ้ย เมกุเลมเหรอ ไม่รวมร่างกันไม่น่ารัก เฮ้ย เอา อย่ารวมร่างกันอีกนะ โอเคไป หมู่บ้านอยู่ข้างบนตรงนั้นที่ผมกดไปเลยอย่าบอกว่าหมู่บ้านโปคิงมีแค่นี้ จังเรื่องโปคิงเตอร์ ก็มันก็ไม่ได้มีแค่นี้นี่ว่า จำได้ว่าในบ้านนี้จะมีของ มีอะไรปะไม่มี โถ่ เอาไป วันที่พวกเมืองนี้ไม่มีประโยชน์ แล้ววันนั้นจะเห็นมีแต่ไฟลุก อันนี้ผมไม่ได้ทำจริงนะผมคู่ ผมไม่เคยคิดทำจริง ใครเคยเห็นความจริงบ้างอะไม่มี ไงเพื่อน แกรู้ความลับของฉันแล้วเพราะฉะนั้น อยู่เฉยๆแล้วรับชะตากรรมดีกว่า หยิบ Kill Queen ไบโซ ลาก่อน โอเค แต่ฉันไม่ได้ต้องการแค่ตัวเดียว ตัวอื่นที่ฉันต้องการมันก็มีเหมือนกัน ลาก่อน พวกแกก็มีประโยชน์ทางด้านช่วยล่อ creeper มาระเบิดบ้านฉัน โอเครอก่อนนะ killer โอ้ไม่นะธนูฉันหายไปหนึ่งอัน ช่างแม่ มา กลับไปหาใหม่ ใช่กลับมาเดี๋ยวกูตาย กูโอ้ผมกลับมาแล้วครับทุกคนผมได้มาแล้วอีก2อัน โอ้ยเนาะแต่ก็ใช้เวลาไป1วันเต็มเลยตะเกะก็ตั้งแต่เช้ายันมืดตะเกะ หมายถึงในเกมนะไม่ใช่ในชีวิตจริงในชีวิตจริงนี่ผมไปหลับแล้ว แต่ก็หาว่าผมอดหลับอดนอนได้ไหมผมอดได้แค่2วันผมตายอะ มา นั่นเลมกับแรมอยู่ตรงนี้ เลมกับแรมหาเลยเลมกับเมกุมิน ที่จะฆ่าใครสักคน โอ้ ดาทีทีนสกันจะดาโตชีพ ดาทีทีนสกันจะดาโตชีพ โดเชียน มึงอย่ายิงเลมดิสัตว์ โดเชียนกูเจ็บด้วยเอ้า โดเชียนยิงมัน ฆ่าแมวทำไม ไม่ดีเนาะ โดเชียน White Snake 我はこれこと。 <laughs> ไอ้สุดผมก็ได้สิ่งที่เรียกว่า อำนาจอันใหญ่หลวงมาแล้ว ต้องอยู่แถวเนี้ย ซีซ่านายเห็นไหม แป๊บนึงต้องเอาความทรงจำซีซ่า ซีซ่า รู้งั้นเหรอ จะเจอกันสักทีนะ แลม นี่ของเธอ นี่เลม นี่ไงพี่สาวเธอ แต่ก่อนหน้านั้นออกไปกัน หยิบขึ้นมาซะ มีดดาบนั้น มา ไปตามหาที่ที่สงบเงียบกันดีกว่า อืม อะไรมานี้เลยเหรอ ผมกับเมกุมินจะไปเอง นะเมกุมินเนาะ ผมตัดสินใจไปแล้ว เมกุมินต้องอยู่ต่อ